มันสวยมากทุกคน โอ้โห ช่อนี้สุดยอด
Whoa, whoa.
เออหนัก ค่ะนี่เป็นครั้งแรกนะ มาลองดูกัน อืม สวัสดีค่ะ มาเจอกับแม่บีแล้วก็ครอบครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้พวกเราก็มาที่ป่าเซเว่นเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวจะมาสำรวจป่านะคะว่ามีเห็ดออกไหม หลังจากที่ฝนไม่ตกเป็นเวลานานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนาะ ฝนก็เริ่มตกมาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีเห็ดมีอะไรให้เราเก็บกลับบ้านไหมเนาะ พ่อลูกดูอะไรกัน เดี๋ยวไปดูค่ะ อะไรลูก
Right there, right there, right there. มีเต่า
ไม่ใช่เต่ามันมันคือกบหรือเปล่า ตอนนี้ที่พวกเรามาก็ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนก็เลยรอให้พระอาทิตย์แดดร่มลงลมตกก่อนเนาะแล้วค่อยมากัน อุ้ยอันนี้คือเห็ดนางรมทองนะคะเนี่ย เขากำลังเพิ่งเริ่มขึ้นมาอีกนี่อาทิตย์หน้าน่าจะเก็บได้นะคะเนี่ย
Old though.
This is coral tip coral เห็ดปะการังนะคะเนี่ย เก็บดีไหมเอ่ย เออเดี๋ยวปล่อยให้เขาโตดีกว่าค่ะ ไม่เอา
There.
What?
Right there, we got something.
โอ้โห
Look at that.
สีสันแบบมองเห็นแต่ไกลเลยนู่น เห็ดค่ะเห็ดนู่นไปดูกันค่ะ
Two sides, two sides.
โอ้
Three, three, three there.
There we go.
ว้าว Oh my god, it's chicken of the woods. โอ้สวยมาก
Chicken of the woods. Perfect condition.
โอ้โห my god, it's perfect. โอ้โห สวยค่ะ
Well, nothing's perfect, but you can say it's great.
โอ้ย Oh my god, it's beautiful. Look at that.
Hold on, one
โอ้
Liam, let me get
สองข้างเลย โอ้โห สวยมาก
I'm good at parkour.
โอ้โหมันสวยมากทุกคนคือแบบสุดยอดเลยอะแล้วแบบกำลังแบบอ่อนๆ น่ากินเลยสุดยอดเลยค่ะ อือหือ สวยงามมาก โอ้ดู Chicken of the woods นี่ค่ะ สวยงาม อือหือโอ้ย โหแล้วข้างล่างขึ้นเต็มเลยนะคะเนี่ย หืม โหช่อนี้สุดยอด สวยงามมาก ขออภัยนะคะ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงแบบว่ารบกวน เข้ามาเนาะเพราะว่าเขาตัดหญ้าอยู่นะคะ แถวๆนี้นะ โอ้โหดูช่อนี้ค่ะ สวยมาก แล้วกำลังอ่อนๆแบบพอดีกินเลยนะคะเนี่ย โอ้โห อลังการมาก ป่าเซเว่นไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ อื้อหือ บูคารี เดี๋ยวแม่บีจะผ่าให้ดูนะคะ นี่เขาเรียกว่าเห็ด เห็ดเนื้อไก่ โอเคนะ สีแบบสวยมองเห็นแบบเด่นสง่าเป็นแบบว่า ประจักษ์ต่อสายตามากเลยค่ะ เป็นเห็ดที่ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเก็บแฝดพิษนะคะ มันดูง่ายมากเลย อื้อหือ โหเยอะมากนะคะทุกคนเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะไม่เยอะนะ อันนี้ ที่เกิดขึ้นมาข้างใต้ขอนไม้อีกนี่เห็นไหม อ่อนๆแบบโอ้โหสวยงามสุดยอดดู แต่ละอัน
No, no, no. Like, did you learn the word in?
Uh, I think so. I don't know. I think I learned.
I'm not even at unit three yet. I'm only on unit two.
อือหือ
Underneath it too?
Yeah. Oh my god, look at this one.
One hour later.
อืม ดู โอ้ยถุงแรกเต็มแล้วนะคะทุกคน แต่ที่หิ้วไปแล้ว เรายังมีตรงนี้อีกนะ นี่นี่ เป็นไงเลี่ยม
Whoa, whoa, whoa.
เออหนัก โอ้
It's heavy.
I got it.
All right. It's heavy.
Daddy, do you want to see the hole?
It's probably fifteen pounds.
ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ เก็บยากนิดนึงนะ มันขึ้นมาข้างใต้เลยอ่ะ เนี่ย สุดยอดเลย โชคดีมากๆเลยค่ะวันนี้ นี่เอายากนะเนี่ย อืม เฮ้ยล่วงลงไปแล้ว นี่ ดูค่ะ สวยงามน่ากินไหม สีมันสวยมาก
Uh, for trail, but you gotta go to the orange trail, then the dark blue trail.
โชคดีมากๆเลยค่ะทุกคนได้เห็ดเนื้อไก่เต็มเลย แล้วกำลังแบบอ่อนๆสวยๆเลย รู้หน้าหนักไหมคะ
The dead.
สองพ่อลูกช่วยกันแบกถุงเห็ด
No, no, the
<laughs>
About fifteen pounds.
No, these are raspberry bushes. Mulberries come from trees. These are bushes. I'm the mule with the mushrooms.
Is it heavy? เลี่ยมเจออะไรลูก ว้าย โอ้ my god เห็ดเหลือง
I found I found it.
โอ้โห
Yeah.
มันขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ Look at this, it's so early.
Small ones. You can find some too, Daddy.
อืม
I'm the one who found it.
ก้อนแรกมาแล้วนี่ ค่อนข้างที่จะเร็วไปนะคะเนี่ย ปีนี้ อากาศมันร้อนเนาะ ถ้าฝนตกดีๆนี่น่าจะเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย เก่งมากเลี่ยม อ๋อ ที่พี่ลูน่าเห็นด้วยใช่ไหม
อันนี้ให้แม่
<laughs> โอ้ยมันยังเล็กๆอยู่เลยลูก เอาไหมอันนั้นน่ะ ดูสิ อ่า yeah, they still small.
They usually come in groups.
เอาเก็บ แล้วทางนี้
Only up two. นิ่มทำได้คะ
ลูก หนูอยากตัดเหรอ
ค่ะ
แม่ตัดอันนี้
นิ่มตัดตรงนั้นได้คะ
อ่ะอ่ะ เออ เอา มา ขอบคุณครับ <laughs> เจอของกิน
Yes, huh?
I got my hands.
อีกแล้ว อันนี้คืออะไร เอ่ย
Hey, Mommy's gonna get one.
มาเดี๋ยวแม่เก็บให้ มันคือ wild
Mm.
raspberry
So small.
อ่าฮะ ลูกสีดำๆนี่เก็บได้
You can get these easy though. Oh, just right there.
อ่ะ เยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
They're right there. You can get your hands on it.
หวานไหมลองชิมดูสิลูก
Look, look, look to your right.
หวานไหมลองชิมดูสิ เห็นไง หวานหรือเปรี้ยว
So.
หืม
Okay.
หวานโอเคอ่าโอเคกิน
Over here. I'll try one of these. Try it, please.
You can get that one pretty easy. Right there.
Here you go, Liam. Thanks.
Yeah, just eat it yourself.
Mmm, it's good. But Liam can't have it.
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
กินดูซิอร่อยไหม
Mm-hmm.
มันหวานไหมลูก
Yeah. Okay. Three, two, one. Hey, Liam, well, which one's better, the red one or the black one? Uh, I these things that doesn't look like grass. Yeah. Uh, Come on, guys, go get
เดี๋ยววันนี้แม่บีจะแกงกินก่อนนะคะ เพราะว่า คุณปู่จะมาพักกับพวกเราเนาะ เดี๋ยวแม่บีก็จะเก็บไว้ให้คุณปู่เอากลับไปกินที่บ้านด้วย แล้วก็จะทำเมนูแบบที่ฝรั่งชอบกินนะคะ ให้คุณปู่ลองกินด้วยเนาะ แม่บีก็แบ่ง ไปให้ลุงแกรี่กับป้าเฮเลนเพื่อนบ้านของเราเนาะ แล้วก็แบ่งให้เพื่อนที่ทำงาน แล้วก็แบ่งไว้ให้คุณปู่ แล้วก็พวกเราก็มาทำกินเองอีกนะคะ ได้เยอะมากๆเลย กลิ่นหอม น่ากินมากๆเลย มาค่ะ ได้เวลากินแล้ว อืม ที่เราเก็บมามันยังอ่อนๆอยู่นะคะ เนื้อมันก็จะนิ่มๆหน่อย แต่ถ้า มันแก่นะคะ มันจะรสชาติเหมือนเรากินขอนผุเลย แม่บียังไม่เคยแกงเห็ดเนื้อไก่เลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะ มาลองดูกัน อืม อร่อยเหมือนกันนะทุกคน อืม อืม โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ทำเมนูโปรดของแม่บีก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณปู่มาจะแม่บีจะพาทำเมนูที่ฝรั่งที่นี่ชอบกินนะคะ โอเค วันนี้แม่บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเนาะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หอม อร่อย อืม